ใครกำลังมองหางานด้านความยั่งยืนและก็สิ่งแวดล้อมนะครับ วันนี้ผมมี ห้า งานสาย Sustainability มาฝากครับ ตำแหน่งแรกครับ Sustainability Manager ที่บริษัทอมรินทร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ซึ่งอมรินทร์นะครับเขาก็เป็นผู้ผลิตนิตยสาร หนังสือคุณภาพ พร้อมทั้งบริการงานพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ครบวงจร ตำแหน่งที่ สอง ครับ เจ้าหน้าที่ด้านความยั่งยืน ที่บริษัท Bridgestone Natural Rubber ประเทศไทยจำกัด ที่นี่นะครับเป็นผู้ผลิตยางแท่งเพื่อการจำหน่ายแล้วก็ส่งออกครับ ตำแหน่งที่ สาม ครับ Sustainability Development Senior Officer ที่บริษัท Rockworth จำกัดมหาชน โดยเขานะครับก็เป็นผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ภายใต้แบรนด์ Rockworth ครับ ตำแหน่งที่ สี่ ครับ Sustainability Analyst ที่บริษัทธนากรผลิตภัณฑ์น้ำมันพืชจำกัด ซึ่งทางบริษัทนะครับก็เป็นผู้ผลิตน้ำมันพืชคุณภาพตรากุ๊บ และสุดท้ายครับงานด้านความยั่งยืนที่บริษัท Octa Foods จำกัด ซึ่งที่นี่นะครับก็เป็นผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารปรุงสำเร็จพร้อมรับประทานครับ โดยใครนะครับที่สนใจงานสายนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปค้นหาตำแหน่งงานเพิ่มเติมได้ที่ JobThai ครับ ส่วนใครที่สนใจงานที่เราเอามาฝากนะครับก็สามารถเข้าไปสมัครได้ที่ bio หน้าโปรไฟล์ JobThai ครับ